ครับขออนุญาตในช่วงนี้ นิดหนึ่งครับผม ซึ่ง เรากำลังเคลื่อนร่างของท่าน พินิจสาธิตทองจันทร์ หากใคร ที่มีความประสงค์จะร่วม เดิน นะครับด้วยก็เชิญได้เลยนะครับ เชิญได้เลย เราจะเบี่ยงซ้ายสามรอบ
คุณพ่อนายผมกำลังคุณหมอลำ
ครับผมเรียนเชิญท่าน
เติมวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับ
เอฟซี ท่านผู้มีเกียรติ
ครับสวัสดีครับ ศิลปินมาเนาะครับพ่อช่วงเช้าเขาสิขึ้นก่อนเลยเนาะแม่นครับสิบเอ็ดโมงครึ่งจังน้อยเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ
นะครับ แล้วก็ กัลยาณมิตรนะครับร่วม ขบวนได้เลยนะครับเรียนเชิญท่าน
เบื้องในสดช่องทางอื่นๆนะครับผู้ขาสิไล่แค่ช่วงนี้สั้นๆนะครับ
ดรเกศร จันทครับผม
นะครับไล่ให้เบื้องสั้นๆแค่นั้นครับผม
ค่ะ คงต้องบอกว่าณวันนี้นะคะขอต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยความเคารพ ค่ะณตรงนี้ ดิฉันอยากจะขออนุญาตนำเรียนด้วยความเคารพตรงนี้ค่ะนั่นก็คือขณะนี้ร่างอันไร้วิญญาณของพ่อสาธิตทองจันทร์ก็กำลังเคลื่อนรอบเวียนรอบเมรุเวียนซ้ายซึ่งสิ่งที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป ขออนุญาตด้วยความเคารพว่าสี่คนหามตามตำนานท่านกล่าวย้ำคือดินน้ำลมไฟในธาตุขันธ์ประกอบเป็นตัวตนทุกสิ่งอันตามเผ่าพันธุ์เคราะห์กรรมที่ทำมา สามคนแห่นั้นไซคือไตรลักษณ์ ใกล้ตัวนักแต่เหมือนไกลใฝ่ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตามิอาจผ่านหลุดพ้นวังวนมารอีกหนึ่งคนนั่งแคร่นั้นแน่นักจิตหลงรักว่าเป็นเราน่าสงสารเมื่อเกิดขึ้นก็คงอยู่ได้ไม่นานย่อมถึงการดับไปแต่ไรมา ยามมอดมวยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนต่างไปหา คือบุญบาปเท่านั้นติดตามมา บุญรักษา บาปชดใช้ไปตามกรรมนั่นคือสรุปสั้นๆสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไปสี่คนหามก็คือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ สามคนแห่คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หนึ่งคนนั่งแค่นั่นก็คือจิตวิญญาณสองคนพาไปก็คือบุญและบาปนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านคงเห็นแล้วว่าบุคคลที่อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราคือพ่อสาธิตทองจันทร์นี้ปรากฏชัดแน่ว่า ท่านคือที่รักของทุกๆคนไม่เฉพาะ เอฟ ซี เท่านั้นแต่เพื่อนพ้องน้องพี่ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ท่านรัก เราจะมองเห็นภาพนี้ว่าความตายไม่มีแบ่งแยกเพศความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา ความตายไม่มีแบ่งแยกวันเวลาความตายไม่นำพาเรื่องของวัยความตายไม่แบ่งแยกเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไรความตายไซเท่านั้นนิรันดรค่ะภาพที่ทุกท่านเห็นนั่นก็คือความยิ่งใหญ่ของคลื่นมหาชนที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพของพ่อสาธิตทองจันทร์หรือพ่อสานิตของพวกเราในวันนี้ค่ะดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านตั้งใจมาเต็มใจมามาเพื่อส่งดวงวิญญาณมาเพื่อร่วมกันสลายร่างอันไร้วิญญาณของพ่อสาธิตทองจันทร์เพราะฉะนั้นในนามเจ้าภาพหลักนะคะซึ่งประกอบไปด้วยพี่น้องภรรยาและบุตรก็ขออนุญาตว่าในวันนี้เราขอต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเราขอต้อนรับทุกท่านด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นหากแม้ว่าการต้อนรับจะไม่ เป็นที่สุขอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามค่ะเราเจ้าภาพขอประนมและก้มกราบ อย่าให้บาปสิ่งไม่ดีหากมีผิดค่ะโปรดยกโทษทั้งใจใจฝ่ายละนิดเมตตาจิตโปรดยกโทษอย่าโกรธเคืองค่ะขณะนี้ร่างของพ่อสาธิตทองจันทร์ก็เวียนรอบเมรุสามรอบเป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตทางด้วยนะคะขอทางของทุกท่านด้วยว่าณขณะนี้นี่คือตามวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเราและตามวัฒนธรรมของอำเภอกุฉินารายณ์ที่ได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้เหมือนกันนะคะเราทำเปิงบ้านเราทำตามขนบของบ้านนั่นเองค่ะและสักครู่เราจะได้เห็นประเพณีพื้นบ้านเราที่ชัดเจนนั่นก็คือเมื่อศพมาถึงวัดแล้วเวียนรอบเมรุสามรอบแล้วก็จะมีการนำร่างนี้หรือนำโลงศพมาตุเขาเรียกว่ามาต
ที่ ที่ ที่
นะคะมาตุ๊ที่บันไดเมรุ บันไดเมรุคือบันได สุดท้ายของชีวิตของทุกชีวิตค่ะจะเป็นการตุ๊สามครั้งตุ๊สามครั้งหนึ่ง สาธุสาธุสาธุจะเป็นการบอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เที่ยวไปก่อนวันนี้เป็นวันของพ่อวันต่อไปก็จะเป็นวันของพวกเราที่มาอยู่ณตรงนี้ช้าบ้างเร็วบ้างนั่นก็คือตามกรรมของแต่ละคนท่านบอกว่าแม้สังขารทั้งหลายจะไม่แน่แต่ความจริงสิ่งแท้นั้นมีห้าหนึ่งนั้นหรือคือนำความชราสองเจ็บไข้เป็นธรรมดากันทุกคนสามความตายเที่ยงแท้แน่ประจักษ์สี่พลัดพรากสิ่งที่รักทุกแห่งหนห้ากรรมก่อกอดสนิทติดตามตนพึงยินยงเที่ยงแท้เป็นแน่นอนค่ะค่ะพี่มามิตรค่ะ
ครับผม
ปลื้มใจไหมวันนี้เห็นพี่น้องมา
โอ้โห ครับดีใจที่สุดเลยเพราะว่า
มันเป็นบอกว่าแม้เราจะสูญเสียนะคะเป็นบรรยากาศของการสูญเสียแต่บรรยากาศเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าภายใต้การสูญเสียเราได้รับกำลังใจได้รับความตักใจอย่างมากมายมันทำให้เราอดปลื้มไม่ได้ว่าคนที่รักพ่อสาธิตมีมากขนาดนี้เหรอ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ถูกต้องครับผมเพราะว่าจากทางใกล้ทางไกลทุกที่อำนาจเจริญสกลนครชัยภูมิร้อยเอ็ดหลายๆที่ที่ไม่สามารถเอ่ยได้หมดนะครับเดินทางไกลจากกรุงเทพก็มีอย่างเช่นนายห้างนะครับจาก
ค่ะ
ของภูไทยออดิโอนะครับผมเนาะก็เดินทางมา